แล้วเรื่องป้า หมอว่าไงมั่ง ค่าใช้จ่ายมันทั้งหมดเท่าไหร่
คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้พาป๊าไปหาหมอแล้วเดี๋ยวเจ้ถามมาให้อีกทีแล้วกันเนาะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่เจ๊จะเปิดร้านกับม้า ผมว่า ไม่ต้องหรอก เจ๊แค่ดูแลป๊ากับม้าก็พอ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายของที่บ้านอ่ะ ผมให้เจ๊เป็นรายเดือนได้ไหม
ก่อน เจ้ไม่ได้กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านเลยนะ เจ้แค่กังวลเรื่องค่ารักษาป๊า
ที่ตัวผมมีเท่านี้
ไม่เอาอ่ะก่อนมึงให้เจ้มาเอง
เจ้เก็บไว้เถอะผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว
ก่อนพอแล้วไม่เอาแล้ว
เจ้ เก็บไว้ ดูแลป๊า
พอเหอะ วิน
มันให้เงินเจ้เยอะกว่าที่ผมให้อะ เจ้ถึงเข้าข้างมันอยู่ได้อะ
มึงอย่าผ่านเจ้
มึงเสือกอะไร
วินวินวิน
เจ้ กลับก่อนนะ วันนี้ขอบคุณมาก กลับด้วยกันเปล่า
อะไรอีกอะ
ไม่ วันนี้จะนอนบ้าน
รุ้ง มาให้เจ้ก่อนหน่อย
ไอ้กรมันมาทำไม
ปกรณ์กลับมา และปวินก็ไล่กลับไปละ ลูกเกลียดกันอย่างที่เฮียต้องการละ เฮียพอใจยัง
เพน
บางทีฉันก็อดโทษตัวเองไม่ได้นะเฮีย ว่าฉันทำให้ปกรณ์มันต้องเกิดมาในครอบครัวแบบนี้ มาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้ ทั้งที่ปกรณ์ก็ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยอะเฮีย
เธอกล้าพูดได้ไงว่ามันไม่ผิด จำไม่ได้เหรอ มันเป็นโจร
ปกรณ์ไม่ใช่โจร ปกรณ์แค่ช่วยโจร เฮียก็รู้ความจริงทั้งหมดแต่เฮียก็เลือกที่จะมองข้ามอ่ะ
มันเป็นตัวซวยมันทำให้ครอบครัวซวยแล้วมันก็พังชีวิตตัวเองชิบหายหมดไม่เห็นเหรอ
แล้วใครกันแน่ที่พังชีวิตลูกใครกันแน่เฮีย
ฮะ นี่เธอจะโยนความผิดให้ฉันเหรอ
ฉันอยากบอกให้เฮียรู้นะ เงินที่ใช้ผ่าตัดที่ทำให้เฮียรอดชีวิตมาได้ ก็คือเงิน ของคนที่เฮียตัดออกจากชีวิตแล้วเรียกว่าตัวซวย